ครับผมพี่น้องครับ สวัสดีครับ ทุกท่านกำลังอยู่กับบ่าวมีช่องอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผม สวัสดีครับพี่น้องผม ยูทูบช่องอีสานบ้านข่อยเองเนาะพี่น้องเนาะ มาพบมาพ้อพี่น้องคลิปนี้ก็สะใจกันไปแล้วครับเมื่อคืนนี้ มาอ่อยเข้าต่อ บ่าวมีว่าหนูใหญ่ยังอีกสองถึงสามตัว อยู่กอพุ้นตัวหนึ่ง คิดว่าเข้าไปแล้ว เคยยิงบ่ถืก แต่ว่าเข้ามาใหม่แล้ว อยู่กอนี่เหลืออีกประมาณสองตัว บ่าวมีมาสิปล่อย มาสิล่อ มาสิลังมันล่ะพี่น้อง พาพี่พาน้องไปเบิ่งร่องรอยของหีดมันเมื่อคืนนี่ แล้วก็สิพาไปเบิ่งหมายใหม่ตามที่บ่าวมีคุยไว้เมื่อคืนเนาะพี่น้องเนาะ ว่าพ้อหมายเด็ด แล่นไล่กันมาสองตัว ตาแดงจึ่งขึ่งอยู่ พร้อมสิกดอัดวิดีโอ จังสิวื้อกระโพกใส่มันไปก่อน ก็บ่เป็นหยัง คันมันเห็นว่าอยู่จังซั่นแล้ว บ่าวมีนำแน่นอน ไป เข้าไปนี่ก่อน เข้าสอบที่ 5 เด้อพี่น้องเด้อ ขอกระแบงมาเหมือนเดิม ห้ำ ข้าวเปียก เหล้าขาว แล้วก็แจบ บ่าวมีสิอ่อยไปเบิด เดี๋ยวจะไปเบิ่งทีเด็ดหม่องที่เฮาซัลโวมันเมื่อคืนนี่ ตี 5 มาหมานเลย แล้วเฮาก็จังลงไปหั้นพี่น้องผม เข้าไปตามทางของเฮา อึบ ฟังทางนั้นเด็ดคัก เดี๋ยวพาพี่พาน้องไปเบิ่งละสิฮู้พี่น้อง โอ้ มันเจาะ มันเจาะพี่น้อง มันเจาะจากทางใต้มากิน นี่บ่าวมีซัลโวอยู่นี่แม่นบ่ มื้อนั้น ดอกนี่ มันยังบ่จื่ออยู่นี่ บ่ถือว่ามันจื่อแนวนี่ นั่น เอากองเข้าไว้ หมุนอับหับพี่น้อง หมุนอับหับ เอาวางไว้นี่อีก เห็นบ่พี่น้องผม เอาวางไว้นี่อีกเนาะพี่น้องเนาะ จัดไป ก็บ่คิดว่าสิได้ยิงอีกดอกหม่องนี้ แต่ที่เฮ็ดจังซี่ข้อดีคือหยังพี่น้องผม ข้อดีคือมันก็สิอยู่เทิงกอไผ่นี่แหละ แล้วมันก็สิอยู่เทิงใต้กอไผ่นี่แหละ เดี๋ยวมันก็แล่นไปแล่นมา ไป บ่าวมีพาไปเบิ่งหม่องเด็ด บ่ได้เบิดบ่ยอมพี่น้องผม ต้องได้ให้เบิดทุกตัว กินฮอดขนพี่น้องเอ้ย อันนี้กองหนึ่งบ่าวมีลอยมันออกจากกอไผ่นี่ เขาคือกันเด้นี่ บาดนี้บ่วง บ่าวมีลอยดักไว้นี่ คือว่าคันมึงแล่นมาคลองเก่ามึงตายทันทีน่ะนะพี่น้องผม คันแล่นมาคลองเก่าคือตายทันที นี่บ่วง มันมีก้อนขี้นำ อ่อยไว้นิดๆหน่อยๆพี่น้องผม นั่นก้อนขี้หนู อ่อยไว้นิดๆ หน่อยๆ ไป พี่น้องสิเบิ่งว่ามันสิเหี้ยมส่ำใด เอา พอดีว่าบ่าวมีเว้าโพด เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งเอานี่ คันมันบ่สุดอีหลีบ่าวมีบ่พามาเบิ่งเด้เดี๋ยวนี้ พุ้นนะ พุ้นนะพี่น้องผม เบิ่งเอา เบิ่งเอา นี่ พุ้นนะ พุ้นนะ หม่องมันลงไป บ่าวมีสิวางไว้นี่บาดเขา นี่ นี่ คันแม่นพ้อตาแดงจึ่งขึ่งก็ยิงพาโลดละพี่น้องนี่ ยิงพาเลยพี่น้องผม พุ้น ทางลงมัน พุ้นนะ ก้อนขี้ เอเล่อยู่พี้ เหี้ยมพอบ่พี่น้องผม เหี้ยมพอบ่ มันต้องเจอ เดี๋ยว อันนี้ก็บ่วงดักไว้คือกัน กันลงไปทางพุ้น ลำบากอยู่ ทางลำบาก แต่ว่ากะถือว่าเร้าใจดีพี่น้อง ไปเบิ่งหมายนั่นบาด บ่าวมีพาไปเบิ่งหมายที่ว่ามันกลับมาแล้วเด้อพี่น้องเนาะ เฮาจั่งไปเบิ่งร่องรอยที่เฮาซัลโวมันมื้อเช้านี่ โอ้ ซัลโวอยู่นี่บ่ถืก แต่ว่ามันขวดใหม่แล้วพี่น้อง เป็นร่องรอย บ่าวมีเห็นชัดเจนว่ามันขวด โอ้ เอาเข้ากองไว้บ่ทันเข้าเว้ย บ่ทันเข้าบ่เป็นหยัง บ่ทันเข้าบ่เป็นหยังพี่น้อง เอาไว้นี่ฮะ เข้าบ่กอง นี่กองหนึ่ง บ่าวมีฮู้ว่ามันเข้าอยู่น่ะนะ จั่งว่า เดี๋ยวอ่อยก่อน นั่นพี่น้อง แจนั่นล่ะนั่น เป็นฮูอยู่นั่น มันต้องออกจากฮูนั่น นั่น ขวดใหม่ๆ บ่าวมีสังเกตได้เลย ว่ามันเฮ็ดแล้ว มันเข้ามาแล้ว นั่นฮู เห็นบ่พี่น้อง ไป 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 ไปเบิ่งบักเหี้ยมของเฮาบาดนี้ บ่ได้หมดบ่ยอม แต่ว่ามันกะสะใจกันไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะ สะใจกันไปแล้ว นี่แหละครับ นำบ่เซามันต้องได้ บาดเบิ่งหมายนี้แล้วก็ไปหมายใหม่กันพี่น้องผม เดี๋ยวขออนุญาตอ่อยก่อนครับ เรียบร้อยพี่น้องผม ไป กองนี้นี่บ่เคยได้โต เคยเห็นแต่โตนี่ เข้าเบิดตลอด เข้าเบิดตลอดพี่น้อง ขออนุญาตก่อนสิไปเบิ่งเฮาได้เมื่อคืน อ่อยซะก่อนพี่น้องผม นี่ครับพี่น้อง มันเข้ากับมันไผสิทนกว่ากัน นี่ ที่เด็ดบาดนี่ บ่าวมี ว่ามันสิบ่อยู่ เห็นฮอยเลือดหลายก็เลยว่า เออ อยู่ตัวนี้วะ พุ้นนะ อึบอึบ พุ้นมองพี่น้อง มองมันโดดลงมา พุ้นละครับ มองกอไผ่ที่มันกัดนั่นแหละ มองมันโดดลงมาแต่พุ้น ลงมานี่ ลงมานี่ มันก็มาดิ้นตามๆ อยู่แถวนี้ มาดิ้นตามๆ อยู่แถวนี้ โอ้ย เหลืออีกสองตัวพี่น้อง กัดพวดพวดอยู่พุ้น แต่ว่าสิแม่นตัวเดียวกันกับตัวนี้บ่ บ่าวมีบ่แน่ใจ แต่ว่าที่แน่ๆ บ่ยอมปล่อย บ่ยอมปล่อยยอมปาแน่นอนพี่น้องตัวนี้ มันสิไปไสได้ โอ้ย สะใจคักพี่น้อง อยากให้ได้ยินเสียงนำคัก เพิ่นป้อนตาตามาติล่ะ เพิ่นป้อนตาตาบ่าวมีกับวื้อเพียโลด ยิงเพียเลย ตัดเหง้าไผ่เข้าไปเลยพี่น้อง ตัดเหง้าไผ่เข้าไปเลย บาดมันโดดออกมาได้จังไดบุนี่ โดดออกมาพี้ เกินฮอดพี้ บ่าวมียังเงิดอยู่หนูตัวนี้ มันสิหนูเท่าๆ นั่นล่ะ พอรอดกอไผ่ดีสองสามตัวพี่น้อง ไปเบิ่งบักเหี่ยมเฮาบาดนี่ อยู่ท่งทางนากระแดงพุ้นเนาะครับพี่น้องเนาะ แถวท่งน่ะบ่าวมีอ่อยมาเบิดแล้ว บ่าวมีบ่ให้เบิ่งนำว่ามันบ่เร้าใจ ไปเบิ่งอยู่ท่งพี่น้องผม ไปกัน ลุย สมชื่อว่าทางเป็นโศก สมชื่อว่าทางเป็นโศกพี่น้องเอ้ย ถืกบ่าวมีเฮ็ดแล้วตัวหนึ่งเดียว ขอให้มึงอยู่ดีสำบาย มึงกินข้าวกูเบิดเป็นสอบแล้ว มีแหล่งน้ำอยู่บ่หลายบาดนี้ หนูเริ่มสิคอนเนาะพี่น้องเนาะ หนูเริ่มสิคอนมาแล้ว เอา ก่อนไปทางท่ง เอานี่อีกจักกองก่อน มันมีน้ำ บ่าวมีก็ย้ายเพียไปจั่งซั่นแหละ เพียมันได้ผล แล้วมันก็ได้ผลอีหลี แต่ว่าประเด็นสำคัญคือว่า มันสิเป็นหนูน้อยหนูใหญ่ท่อนล่ะพี่น้อง อยู่นี่ เดี๋ยวถ้าลุ้นกัน เป็นจั่งใดพี่น้องผม พูดออกมาเลิกอยู่เด้นี่ คันออกมาก็คือถือว่าเลิกอยู่เนาะพี่น้องเนาะ มันสิเป็นหนูน้อยหนูใหญ่บ่ฮู้ แต่ว่าสะกองเขาอยู่เนาะครับเนาะ เฮาก็จั่งมาลุ้นกัน ไป ต่อพี่น้องผม หมายของเฮา มันต้องได้ผลแม่พี่น้อง เห็นคักเขาดอสองตัวตาแดงจึ่งขึ่งไล่กันมา ถ้าบ่ฟังเสียงแบบอยู่กอไผ่กะได้การพี่น้องผม ได้สองแท้มื้อคืนนี่ แต่ว่าบ่าวมีก็อยากฟังเสียงจักตัวเนาะ เราก็ได้ มันจั่งม่วน ย่านพี่น้องบ่ม่วนนำ มันก็พลาดก็บ่เป็นหยังพี่น้อง เอาเขาเอาห้ำมาอ่อยต่อเลย อ้าว ฮอดหม่องแล้วพี่น้อง เดี๋ยวสิบอกหม่องเฮี้ยมบาดนี้ มันเฮ็ดเส้นบ่าวมีเหลือเกิน จอดติดหน้าเขาเจ้าแล้วครับ บ่ว่าตัว ติดก็ได้ บาดนี้บ่าวมีอุปกรณ์มีเสียมนำพี่น้อง เอาใส่เข้าไปอ่อย ต้องขออนุญาตพักเลยครับเด้อ บู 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 พี่น้องผม บู โอ้ย วางใสดีแล้วพี่น้องผม โอ้ย มันสิวางนี่บ่ แต่ว่าบ่าวมีว่ามันสิขวดลงมากินพี้เด้บาด แต่ว่าเฮาผัดเหลียวบ่เห็น นั่น มันสิขวดลงมากินต่ำ กองนั้น โอ้ย น้องพลาดแล้วนี่ อ่อยพลาดแล้วพี่น้อง นั่งยิงก็ได้ เฮานั่งยิงเอานะพี่น้องเนาะ แต่ว่าก็เหลียวเห็นคือเก่านั่นแหละครับ มันเห็นตัว เอา ไป หม่องที่เฮาเห็นตัวเนาะพี่น้องเนาะ ไล่กันอยู่นี่มื้อคืนนี่ เฮ็ดเส้นคัก บ่าวมีอดบ่ได้ดอกแนวนี้ สิอ่อยจักสามกอง สิอ่อยจักสามกองพี่น้องผมนี่ แถวนี้แหละกองหนึ่ง ไล่กันมาแตะหันล่ะนะ ไล่ควกควกมา โอ้ยวะ เรียบร้อยพี่น้องผม เรียบร้อยเด้อครับเด้อ กองเขาเห็นอยู่เนาะครับเนาะ เห็นนำกันอยู่เนาะครับเนาะ กองเขาเฮา ถอยบาดนี้ ไปหม่องใหม่ ลำบากแน่ก็อดเอา คันอ่อยไวๆ มันก็เป็นผลดีกับเฮาล่ะพี่น้อง เพราะว่ามันสิบ่ได้กินเฮาเนาะครับเนาะ มานี่ เดี๋ยวบ่าวมีขอแต่งก่อน อีกสองกองพี่น้องผม กองที่สองพี่น้องผม กองที่สอง กองที่ 3 บาดก็สิอ่อยไปจังซี่ตั๊ว อ่ะ จัดพี่น้อง ยากเหี่ยหำย่อย วิธีอ่อยเข้าเนาะพี่น้องเนาะ คันมันอยู่เลิก วิธีนี้บ่าวมีบ่ค่อยใช้ดอก มันบ่ซาดิส สไตล์บ่าวมีมันต้องซาดิสเนาะพี่น้องเนาะ นั่น ป้อนเข้าไปจังซั่น เดี๋ยวกองที่ 3 สิเอาไว้ไส กองที่ 4 สิเอาไว้ไส ขวกอยู่นี่แม่นบ่ มึงขวกอยู่นี่แม่นบ่ โอ้ เป็นกองข้าวเก่าพี่น้อง นี่บ่ได้แท้เป็นกองข้าวเก่า ข้าวอยู่กองนี่ เอาไว้นี่ละ โอ้ยเนาะ พุ้นละพี่น้องผม เอ้า ก็หวังว่าเฮาสิได้เนาะพี่น้องเนาะ นำขี้เก่าเพิ่นมา หวังว่าสิได้ละ เอ้า ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดตามเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผม จากหัวใจทีมงานอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผม ผิดพลาดประการใดคำเว้าคำจากิริยาท่าทางที่บ่สุภาพเว้าไป บ่าวมีขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ มื้อแลงจังใดทุ่มหนึ่งบ่าวมีก็มาแน่นอน เพราะว่านั่นเทิงนาเพิ่น เพิ่นฮู้แล้วล่ะว่าเฮาอ่อย เพิ่นก็อาจสิบ่มาดอก นี่เทิงนาเพิ่น มันก็ติดกัน เฮาต้องฟ้าวมาทุ่มหนึ่งแล้วก็ตี 4 ตี 5 ผิดพลาดประการใดคำเว้าคำจากิริยาท่าทางที่บ่สุภาพที่เว้าไป บ่าวมีขอโทษขออภัยพี่น้องผม ติดตามไปเรื่อยๆ พี่น้องผม ให้มันเป็นคือจังซีรีส์หนังเรื่องหนึ่ง ละครเรื่องหนึ่งนี่พี่น้อง มาหามาอ่อยมาเฮ็ด มาอยากมากินมาแซ่บมานัวนำกัน เป็นไปเรื่อยๆ เฮ็ดไปเรื่อยๆ ทุกมื้อทุกเว็น นำตัวนั้นนำตัวนี้ มันก็มีความสุขดีเด้พี่น้อง ได้ตัวนั้นเฮาก็นำฮอยหม่องนี้ ได้หม่องนี้ ได้ยากได้ง่าย ก็ต้องได้ลุ้นกันตลอดเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ